พระสีวลีผู้มาพร้อมโชคลาภและความโชคดี สวัสดีค่ะพบกับเตยจากเผือกสีขาวนะคะ พูดถึงพระสีวลีไม่มีใครไม่รู้จักท่านเพราะท่านคือตัวแทนของความร่ำรวยความโชคดีจะเหยียบไปที่ไหนแม้ที่นั่นแห้งแล้งกันดารยังไงก็ยังมีลาภสักการะเกิดขึ้นอย่างพรั่งพร้อมบริบูรณ์และไม่ใช่เกิดแค่เฉพาะตัวท่านยังเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างอีกด้วยหลายๆคนจึงเสาะแสวงหาคาถาบูชาต่างๆเพื่อที่ว่าเราจะได้มีโชคลาภบ้างแต่อย่าหยุดแค่หาคาถาค่ะเรามารู้ลึกให้ถึงสาเหตุกันดีกว่าว่าท่านทำอะไรมาถึงได้มีความโชคดีเช่นนี้เราจะได้ทำแล้วก็มีโชคมีลาภเช่นท่านบ้างเพราะฉะนั้นอย่าช้าช่องทางรวยเปิดแล้วค่ะพูดพร้อมกันว่า
ตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจไว้ใจลงมือทำตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจไว้ใจลงมือทำตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจไว้ใจลงมือทำ
ย้อนไปในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อวิปัสสีท่านได้จาริกไปยังชนบทถึงเวลาก็เสด็จกลับพระนครบิดาของท่านที่เป็นกษัตริย์ก็ทรงตระเตรียมถวายทานต่างๆเพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์ทั้งยังบอกให้ชาวเมืองเนี่ยได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ด้วยชาวเมืองก็ประชุมปรึกษากันว่าแม้พวกเราเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ว่าน่าจะรวมตัวกันแล้วก็ถวายทานให้ยิ่งกว่ากษัตริย์ก็แจ้งข่าวให้พระราชาได้ทราบค่ะพระราชาก็เอาสิ เอาละค่ะเมื่อต่างฝ่ายไม่ยอมกันการแข่งขันจึงเกิดขึ้นก็ได้นิมนต์พระพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์คนละวันกันเพื่อถวายทานอันเลิศต่างๆจนกระทั่งถึงครั้งที่6ค่ะชาวเมืองก็ปรึกษากันอีกว่าเราควรจะถวายทานชนิดที่ว่าใครก็พูดไม่ได้ว่าสิ่งนี้ไม่มีในทานของพวกเรา ก็แบ่งกำลังกันหาของเช็คของอันนู้นมีหรือยังอันนี้มีหรือยังปรากฏว่ายังขาดน้ำผึ้งดิบค่ะ
ช่วงความรู้จาก Google น้ำผึ้งดิบได้ไปหามาก็คือน้ำผึ้งที่ยังไม่ผ่านการแปรรูปไม่ผ่านความร้อนมีคุณค่าทางอาหารสูงมาก
พลิกแผ่นดินหาทั้งเมืองไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะจึงส่งคนไปดักซื้อน้ำผึ้งดิบในประตูเมืองทั้ง4ทิศโดยให้เงินไปคนละ 1,000 กหาปณะเยอะมากนะเพราะ12 กหาปณะก็ซื้อวัวได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะสมัยนี้ก็เท่า iPhone 1 เครื่อง ตอนนั้นพระสีวลีได้เกิดเป็นชาวบ้านแถบชนบทไม่ไกลจากเมืองนักจะเดินทางเข้าเมืองก็พกกระบอกเนยแข็งเนี่ยติดตัวไประหว่างทางได้เห็นรวงผึ้งโอ้วันนี้เราโชคดีจังเดี๋ยวเอาไปฝากคนในเมืองดีกว่าก็ไล่ผึ้งออกตัดกิ่งแล้วก็ถือเข้าเมืองตัวแทนชาวเมืองเห็นปุ๊บก็ดีใจ น้องชายพี่ขอซื้อรังผึ้งนี้ได้ไหมเอาไปเลย1กหาปณะตอนแรกเขาก็กำลังจะขายนะแต่ก็ฉลาดค่ะฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ารังผึ้งนี้ไม่น่ามีราคาอะไรทำไมมาขอซื้อเราตั้ง1กหาปณะก็แกล้งโกงราคาค่ะแต่คนซื้อก็สู้ไม่ถอยจนราคาสูงลิบลิ่วถึง 1,000 กหาปณะค่ะซื้อวัวได้83ตัว แปลกๆละแสดงว่ารังผึ้งนี้น่าจะเป็นของมีค่าเราสอบถามเขาดูดีกว่าว่าจะเอาไปทำอะไร พอรู้ถึงที่มาที่ไปก็เกิดศรัทธาค่ะพี่ชายเขาให้เฉพาะชาวเมืองถวายไหมผมถวายท่านด้วยได้หรือเปล่า ได้สิใครก็ถวายได้ทั้งนั้นแหละชายหนุ่มจึงบอกให้คนรับซื้อเนี่ยไปบอกชาวเมืองเถอะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งมีรังผึ้งแม้ขายได้ราคาดีแค่ไหนก็ไม่ยอมขายแต่จะขอถวายพระพุทธเจ้าด้วยมือของเขาเองชาวเมืองรู้ก็ต่างอนุโมทนาสาธุการถึงเวลาเขาก็ได้ถวายน้ำผึ้งแด่พระพุทธเจ้าพร้อมกราบทูลว่า สิ่งนี้เป็นบรรณาการของคนยากเช่นข้าพระองค์ขอทรงรับบรรณาการนี้ด้วยเถิด พระองค์ทรงรับพร้อมอธิษฐานว่าขออย่าให้น้ำผึ้งและเนยแข็งเนี่ยหมดไปจนกว่าเขาจะถวายพระได้ครบทุกรูปโดยพุทธานุภาพก็เป็นเช่นนั้นค่ะพอถวายครบชายหนุ่มก็ขอพรว่าขอให้ตนเป็นผู้เลิศในลาภด้วยเถิดแล้วก็ตั้งใจทำบุญทำทานจวบจนหมดสิ้นอายุขัย ชาติสุดท้ายได้มาเกิดในท้องของพระนางสุปวาสาธิดาของพระเจ้ากรุงโกริยะโดยอำนาจทานบารมีนางก็มีลาภสักการะหลั่งไหลเข้ามาเป็นที่เลื่องลือมีบรรณาการข้าวเช้าเย็นทีละ500 500เกวียนชาวนาคนไหนอยากเพาะปลูกดีอ้าวก็เอาพันธุ์ข้าวมาให้พระนางจับแล้วก็เอาไปหว่านไถ ข้าวก็ออกรวงดีรวงหนึ่งเนี่ยออกเป็นร้อยเป็นพันเมล็ดให้พระนางจับประตูยุ้งฉางก็ขนข้าวออกมาได้ไม่หมดไม่สิ้นให้จับหม้อข้าวใบไหนคนตักทั้งตำบลเนี่ยก็ยังไม่หมดด้วยบุญของบุตรในครรภ์แต่ก็มีความลำบากอย่างหนึ่งค่ะคือพระนางท้องนานมากถึง7ปี7เดือน7วันไม่คลอดสักทีเวลาปวดมากๆนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยความปวดก็ทุเลาลงบ้างไม่รู้จะทำยังไงวันหนึ่งนางก็ปรึกษาสามีถ้าขืนเป็นแบบนี้ฉันตายแน่ขอถวายทานทั้งที่มีชีวิตอยู่ดีกว่าจึงบอกให้สามีเนี่ยไปทูลนิมนต์พระศาสดาท่านตรัสว่ายังไงก็ให้กลับมาบอกฉันด้วย พระพุทธเจ้าจึงให้พรนางว่า ขอให้พระนางสุปวาสาจงมีความสุขหาโรคมิได้ จงประสูติพระกุมารผู้ปราศจากโรคเถิด ทันทีที่พระองค์อวยพร พระนางก็คลอดพระโอรสง่ายยังกะเทน้ำออกจากกระบอกเลยค่ะ สามีกลับถึงบ้านได้ข่าวว่าภรรยาคลอดแล้วก็ตื้นตัน โอ้ พระพุทธองค์ช่างน่าอัศจรรย์ ญาติทั้งหลายได้ตั้งชื่อทารกน้อยว่า สีวลี แปลว่าผู้นำความเกษมสำราญมาสู่หมู่ญาติ หลังคลอดพระนางก็ได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ตลอด 7 วัน พอวันที่ 7 ก็นำพระกุมารเนี่ยมากราบพระ พระสารีบุตรได้พูดคุยกับกุมารสีวลีว่า สีวลี เธอยังจะพอทนได้หรือ พระคุณเจ้ากระผมพอจะมีความสุขได้อย่างไร ต้องอยู่ในครรภ์ที่เปรียบเสมือนโลหะกุมพีถึง 7 ปี พระนางเห็นก็ดีใจ ลูกเราแค่ 7 วันคุยกับพระธรรมเสนาบดีได้แล้วหรอ ใครที่สงสัยว่าทำไมคุยได้อะตอนแรกแต่ก็งงนะคะ แต่คิดไปคิดมาท่านอยู่ในท้องตั้ง 7 ปี คลอดปุ๊บก็น่าจะเท่าๆกับเด็กป.1 นะ พระสารีบุตรถามต่อว่า ทุกข์ทรมานเช่นนี้ การบวชไม่ดีสำหรับเธอหรือ หากได้รับอนุญาตก็จะบวชครับ ท่านจึงขออนุญาตจากพระนางสุปวาสาให้โอรสสีวลีได้บวช นางก็อนุญาตค่ะ ท่านจึงนำพระสีวลีไปวิหาร สอนตัจจะปัญจกะกรรมฐาน ตอนจะบวชก็บอกว่าจะไม่ให้โอวาทอะไรนะ ให้เธอนึกถึงความทุกข์ที่ได้รับตลอด 7 ปี 7 เดือน 7 วันที่ผ่านมา ขณะที่จดมีดโกนไปที่ศีรษะ พระสีวลีได้บรรลุโสดาบัน ถึงครึ่งศีรษะบรรลุสกทาคามี 3 ใน 4 ของศีรษะบรรลุอนาคามี พอโกนเสร็จทั้งศีรษะ ท่านได้บรรลุอรหันต์ค่ะ ขั้นรายการแป๊บ ถามว่าเพราะอะไรพระสีวลีจึงอยู่ในท้องแม่ถึง 7 ปี 7 เดือน 7 วัน ก็ต้องย้อนไปในชาติหนึ่งค่ะ ท่านได้เป็นพระราชาก็ได้ยกทัพไปล้อมเมืองเมืองหนึ่งไว้ และก็ส่งราชสารไปถามว่าจะให้ราชสมบัติดีๆ หรือว่าจะลบเลือกมา เมืองนั้นก็บอกว่าไม่เลือกสักอย่าง ไม่ให้แล้วก็ไม่สู้ด้วย ท่านจึงใช้วิธีล้อมเมืองไว้ปิดประตูใหญ่ 7 ปี 7 เดือน ชาวบ้านก็ยังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ เราก็ใช้ประตูเล็กสิ จะยากอะไร จนพระมารดาของท่านสงสัย ทำไมศึกมันยืดเยื้อนัก พอรู้จึงแนะนำว่า โอ้ ลูกแม่ทำไมฉลาดน้อยนัก เจ้าก็ปิดประตูเล็กไม่ให้เข้าออกสิ ได้ผลค่ะ ชาวเมืองเดือดร้อนไม่ไหว จึงจับพระราชาของตัวเองเนี่ยสำเร็จโทษแล้วก็ยกเมืองให้กรรมนี้ทำให้ท่านต้องตกนรกหลายแสนปี และชาติสุดท้ายก็ต้องมาอยู่ในท้องของแม่ถึง 7 ปี 7 เดือน 7 วัน และพระมารดาที่แนะนำให้ท่านทำเช่นนั้น ก็ได้มาเกิดเป็นพระนางสุปวาสาค่ะ กลับมาที่เรื่องราวของพระสีวลีค่ะ พระพุทธเจ้าได้ประทานตำแหน่งเอตทัคคะด้านผู้มีลาภมากให้ เพราะตั้งแต่วันบวชก็มีลาภสักการะปัจจัยสี่เกิดขึ้นกับท่านมากมาย จะเดินทางไปไหนก็พรั่งพร้อมบริบูรณ์ทุกสิ่ง มีบทพิสูจน์เรื่องนี้หลายครั้งค่ะ เช่น ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าพาพระภิกษุ500ไปเยี่ยมพระเรวตะน้องชายของพระสารีบุตร ถึงทางสองแพร่ง พระอานนท์ก็ได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่าจะไปทางไหน ทางไหนล่ะทางตรง หากทางตรงระยะทาง 30 โยชน์เป็นที่อยู่ของพวกอมนุษย์ แต่ถ้าทางอ้อม 60 โยชน์มีมนุษย์อาศัยอยู่ปลอดภัยกว่า แล้วก็หาภัตตาหารได้ง่ายกว่าพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงบอกว่า พระสีวลีมากับพวกเราไม่ใช่หรอ งั้นเราเลือกทางตรง แล้วก็อย่างที่คาดค่ะ แม้จะไม่ได้มีมนุษย์ เหล่าเทวดาก็ประชุมปรึกษากันว่า โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นพระสีวลีมา ได้สร้างวิหารรอต้อนรับทุกๆ1โยชน์แล้วก็ถวายภัตตาหารอย่างพรั่งพร้อมบริบูรณ์ทั้งตัวพระสีวลีเอง แล้วก็พระภิกษุที่มาด้วยทั้งหมดพระทั้งหมดก็ได้พักอาศัยอยู่ที่พระเรวตะ1เดือน ในระหว่าง1เดือนนั้นก็มีภัตตาหารอย่างบริบูรณ์ด้วยบุญของพระสีวลีค่ะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะอดีตชาติท่านก็ตั้งความปรารถนามาค่ะ ว่าอยากจะเป็นผู้มีลาภมาก แล้วก็สั่งสมบุญมาตลอด โดยเฉพาะในชาติที่เกิดเป็นหนุ่มชาวบ้านได้ถวายน้ำผึ้งซึ่งเป็นของที่ขาดแคลนจำเป็นสำหรับชาวบ้าน เขาสามารถที่จะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้ แต่เลือกที่จะไม่เอาสักบาท แล้วก็ถวายของนั้นแด่พระพุทธเจ้าด้วยความศรัทธาทำให้ชาติสุดท้ายบุญส่งผลได้มาเป็นพระสีวลีผู้มีลาภมาก อย่างที่เรารู้จักกันนั่นเอง และเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เล่าแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเราบ้างก็คงจะดีเนาะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับอย่างดี มีทรัพย์สมบัติรอบริบูรณ์ไปหมด ไม่ต้องรอความหวังวันที่1กับวันที่16อีกต่อไป และยังเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างได้ด้วย เพราะฉะนั้นอยากได้แบบท่านก็ต้องสั่งสมบูรณ์แบบท่านค่ะสิ่งไหนที่ไหนมีความขาดแคลนจำเป็นแม้ราคาไม่มากก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ ถ้าเราจัดหาให้ได้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลใหญ่ ลองไปทำกันดูนะคะ และใครเคยบูชาพระสีวลีบ้างที่ไหนอย่างไร อย่าลืมเล่าให้กันฟังในคอมเมนต์นะคะ ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดู แล้วก็กดติดตามช่องเผือกสีขาวไว้นะคะ มีเรื่องราวอีกมากมายที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ และวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ จบแล้ว